วันนี้เป็นวันสำคัญที่ทุกคนไม่ควรลืม ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมประเทศไทยร่วมน้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแต่คุณรู้ไหมว่าพิธีกรรมในวันนี้มีอะไรบ้าง และทำไมมันอาจเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึง มาดูกันเถอะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรบนเส้นทางพิษณุโลกใจกลางกรุงเทพนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสและคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อสักการะในวันนวมินทราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความเคารพเท่านั้นแต่ยังเป็นการสืบทอดประเพณีและความเชื่อที่ลึกซึ้งของชาวไทย นายกและคณะรัฐมนตรีได้นำพวงมาลาสองพวงมาวางหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งแต่ละพวงมาลาสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพและความน้อมใจจากทั้งรัฐบาลและประชาชน หลังจากนั้นทุกคนร่วมถ่ายภาพหมู่เพื่อจดจำช่วงเวลาสำคัญนี้ แต่ที่น่าสนใจคือภายในอุทยานไม่ได้มีแค่ผู้แทนรัฐบาลเท่านั้นแต่ยังมีตัวแทนจากองค์กรอิสระภาคเอกชนนักเรียนนิสิตและพรรคการเมืองที่ร่วมมาถวายพวงมาลาเพื่อแสดงความเคารพและความน้อมใจในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีและความเคารพที่ไม่จำกัดแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คงพลาดไปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายกและคู่สมรสได้เฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทราชณพระที่นั่งอมรินทร์วรินทร์ในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณและเป็นการแสดงความเคารพที่สูงสุดต่อพระมหากษัตริย์ คำถามที่น่าสนใจคือพิธีกรรมเหล่านี้มีความหมายลึกซึ้งอย่างไรในสังคมไทยในปัจจุบัน และทำไมบางคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงการสืบทอดประเพณีโดยไม่มีความหมายที่ลึกซึ้ง คุณคิดยังไงลองมาพูดกันในสะ